บทที่ 55 ความคิดถึงเกิดขึ้นจากเนื้อบาร์บีคิว น่าเสียดายจริงๆ ถ้าฉันนำเครื่องเทศติดตัวมาด้วย ฉันก็คงสามารถทำเนื้อบาร์บีคิวที่อร่อยกว่านี้ได้อีก จิ๋วเซินคิดกับตัวเองด้วยความเสียใจเล็กน้อย ในการย่างบาร์บีคิวมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องในการเพิ่มรสชาติของเนื้อ ตัวอย่างเช่นเราสามารถหมักเนื้อโดยใช้ส่วนผสมของน้ำหมักที่ต้องการได้ นอกจากนี้ยังสามารถทาเนื้อด้วยซอสโฮมเมดเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับเนื้อได้อีกด้วย แต่จิ๋วเซินไม่ต้องการเสียเวลามากเกินไป ดังนั้นเขาจึงข้ามกระบวนการเหล่านั้นทั้งหมดและเพียงแค่โยนก้อนเนื้อลงในหม้อน้ำเหยียบย่ำสวรรค์โดยตรง เพียงแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่หอมจนเกินไปหากขาดเครื่องเทศและการจัดเตรียม อย่างไรก็ตามเนื้อของ Horn Infernal Hound ยังคงเป็นส่วนผสมระดับสูงดังนั้นรสชาติของมันจึงไม่เลวร้ายเกินไปแม้จะไม่เติมเครื่องเทศก็ตาม เนื้อเสียบไม้ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมหนาแน่นขณะที่มันร้อนฉ่าภายใต้ความร้อนแรงจากเปลวไฟสีดำของจิวเชิน แม้ว่าเปลวไฟสีดำจะเล็กพอๆกับนิ้วโป้งแต่มันก็ร้อนพอที่จะปรุงเนื้อของ Horn Infernal Hound ได้ เนื้อสุนัขมีเนื้อสัมผัสที่เกือบจะคล้ายกับเนื้อแพะ แต่กระบวนการปรุงทั้งสองนั้นแตกต่างกันอย่างมาก เนื้อแพะมีความเป็นเกมเล็กน้อย ดังนั้นจึงต้องมีการเตรียมการอย่างมากเพื่อลดรสชาติและกลิ่นของโลกในนั้น สำหรับเนื้อสุนัขนั้นมีความคล้ายคลึงกับเนื้อวัวอย่างน่าประหลาดใจในแง่ของรสชาติ เพียงแต่เนื้อสุนัขนั้นเคี้ยวมากกว่าและไม่ฉ่ำเหมือนเนื้อวัว จิวเชิญพึมพำกับตัวเองในขณะที่เขานึกถึงทักษะและความรู้ในการทำอาหารที่เขาสั่งสมมาในช่วงชีวิตนับพันล้านปี จิวเซินพลิกชิ้นเนื้อเสียบไม้ทำให้เกิดเสียงกรอบแกรบอีกครั้ง คลื่นกลิ่นหอมคล้ายเนื้อวัวแพร่กระจายไปในอากาศพร้อมกับควันสีขาวหนาแน่นที่ยังคงอยู่รอบๆหม้อน้ำเหยียบย่ำสวรรค์ ด้านหนึ่งของเนื้อเสียบไม้มีสีน้ำตาลอ่อนอยู่แล้ว จิวเซินรู้ว่าสีนี้หมายถึงอะไร ดังนั้นเขาจึงยังคงพิถีพิถันในการทำทุกขั้นตอนในการย่างเนื้อก้อน อาจารย์มันสุกแล้วเหรอ แอลยูซูแลนอดไม่ได้ที่จะถามว่าเมื่อใดที่กลิ่นเนื้อของเนื้อปรุงสุกของ Horn Infernal Hound ไปถึงจมูกของเธอ เธอไม่เคยลิ้มรสเนื้อคุณภาพสูงเช่นนี้มาก่อน ดังนั้นเธอจึงค่อนข้างกระตือรือร้นที่จะได้ลิ้มรสมัน แม้ว่าเธอจะได้ลิ้มรสเนื้อของสัตว์อสูรดุร้ายขอบเขตจักรพรรดิระดับ7แล้วแต่ก็ยังต่ำกว่าเมื่อเทียบกับ Horn Infernal Hound จิวเซินไม่ได้ชำเลืองมองหลู่สู้หลาน และยังคงมองดูก้อนเนื้อเสียบไม้บนหม้อต้มสวรรค์อย่างระมัดระวังต่อไป เขาตอบด้วยน้ำเสียงไม่รีบร้อน ใกล้จะสุกแล้วและน่าจะพร้อมเร็วๆนี้ ลู่ซูหลานกลืนน้ำลายโดยไม่สมัครใจกับคำพูดของอาจารย์ของเธอ เธอปิดจมูกและหลับตาเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกน้ำลายไหล แต่ก็ไม่เป็นผลท้องของเธอยังคงส่งเสียงครวญครางแผ่วเบา ลู่ซูหลานลืมตาซ้ายเล็กน้อยเพื่อมองดูจิ๋วเซิน เธอถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากเห็นการแสดงออกที่เป็นกลางแบบเดียวกันของเขา นั่นน่าอายมาก ดีนะที่นายท่านจดจ่ออยู่กับการย่างเนื้อมาก หูของลู่ซู่หลานแดงขึ้นขณะที่เธอคิดกับตัวเอง แน่นอนว่าด้วยประสาทสัมผัสที่ละเอียดอ่อนของจิวเชินเขาได้ยินเสียงท้องบ่นของลูกศิษย์ของเขา แต่เขาเลือกที่จะเพิกเฉยต่อเธอและเพียงจมอยู่กับกระบวนการทำอาหาร เมื่อหลายล้านปีก่อนที่เขากินเนื้อบาร์บีคิวครั้งสุดท้าย ดังนั้นเขาจึงค่อนข้างคาดหวังกับผลลัพธ์ จิวเชินค่อยๆจิ้มเนื้อเสียบไม้ย่างบาร์บีคิว เขาไม่สนใจความร้อนจัดและตรวจสอบเนื้อสัมผัสเพื่อดูว่ามันสุกแล้วหรือไม่ เขาพยักหน้าด้วยความพึงพอใจหลังจากสัมผัสได้ถึงความนุ่มของเนื้อ เสร็จแล้วแต่ฉันมีสิ่งสุดท้ายที่ต้องทำเพื่อเพิ่มรสชาติสักหน่อย เมื่อเป็นเช่นนั้นจิ๋วเซินก็หยิบไวน์อีกขวดออกมาจากต่างหูที่เก็บของเขา ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำค้างจากทะเลน้ำลึกแต่เป็นเอเบิลบอลอง เอเบิลบลองอาจมีเกรดต่ำกว่าหลายเกรดเมื่อเทียบกับ Deep Sea Spring Depth แต่สิ่งที่จิวเชินต้องการเพิ่มให้กับเนื้อเสียบไม้ของเขาคือรสชาติมหาสมุทรของน้ำผึ้งของหอยนางรมเอเบิลซึ่งมีอยู่ในเอเบิลบลอง เมื่อจิวเชินเปิดขวดเอเบิลบลองกลิ่นมหาสมุทรก็ลอยขึ้นมาในอากาศ มันคงอยู่สักพักก่อนจะจางลง จิวเชินโรยเอเบอร์บลองลงบนเนื้อเสียบไม้อย่างผ่อนคลาย จากนั้นเขาก็เก็บขวดเอเบอร์บลองไว้และพยักหน้าด้วยท่าทางพึงพอใจขณะที่เขาเหลือบมองเนื้อเสียบไม้ที่ปรุงสุกอยู่ตรงหน้าเขา เขาหยิบพวกมันทีละคนและมอบครึ่งหนึ่งให้กับลูกศิษย์ของเขาที่กำลังน้ำลายไหลอยู่ข้างสนามอยู่แล้ว บางครั้งผู้หญิงคนนี้ก็ทำตัวเหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆได้ เขาพึมพำอยู่ในใจหลังจากเห็นการแสดงออกที่ไม่เป็นผู้หญิงของลูกศิษย์ที่สวยงามของเขา แอลยูซูแลนหยิบชิ้นเนื้อเสียบไม้จากมือของเจ้านายอย่างกระตือรือร้น จากนั้นเธอก็จับก้อนเนื้อเสียบไม้หนึ่งแท่งด้วยมือเดียว และตบมันเบาๆก่อนที่เธอจะกัดมันเข้าไปใหญ่ เคี้ยว ดวงตาของแอลยูซูแลนเบิกกว้างเมื่อลิ้นของเธอสัมผัสกับเนื้อ เธอเคี้ยวเนื้อนุ่มและนุ่มของฮอนอินเฟอร์นอลฮาวที่ยังร้อนอยู่ อร่อย แม้ว่ารสชาติจะเหมือนดินแต่ด้วยการเติมไวน์ของอาจารย์รสชาติของโลกแทบจะมองไม่เห็น ลู่ซูหลานอุทานขณะที่เธอเคี้ยวเนื้อเสียบไม้ร้อนๆ เนื้อยังคงความชุ่มฉ่ำได้อย่างน่าประหลาดใจแม้จะผ่านขั้นตอนการปรุงอาหารที่ยุ่งยากก็ตาม นอกจากนี้การโรยของ Deep Sea Spring Dave และเอเบอร์บลองยังทำให้เนื้อเสียบไม้มีกลิ่นหอมและรสชาติดียิ่งขึ้น เนื้อมีกลิ่นมหาสมุทรของน้ำผึ้งของเอเบอร์ออยสเตอร์และยังมีกลิ่นเนื้อตามธรรมชาติอีกด้วย หลังจากได้ลิ้มรสอาหารอันโอชะที่เขาไม่ได้ลิ้มรสมานับไม่ถ้วนแล้ว ดวงตาของจิวเชินก็เปล่งประกายด้วยแววตาที่คิดถึง ริมฝีปากของเขาโค้งขึ้นเพื่อสร้างรอยยิ้มจางๆขณะที่เขาเคี้ยวเนื้อ ไม่เลว เขาพูดด้วยน้ำเสียงอารมณ์เล็กน้อย บทที่ 56 ครอบครัวเบมมิง ในที่ดินของครอบครัวเปยอหมิง ภายในห้องประชุมคนรุ่นเก่าของตระกูลเปยอหมิงกำลังพูดคุยกันอย่างดุเดือด มีคนพยายามทำลายชื่อเสียงของตระกูลเปยอหมิงของเราจริงๆ ผู้เฒ่าหัวโล้นที่มีเคราสีเทายาวกล่าวด้วยสีหน้าขุ่นเคือง เห็นได้ชัดว่าเขาโกรธมากเกี่ยวกับข่าวลือที่แพร่กระจายในเมืองหลวงในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ในความเป็นจริงไม่ใช่แค่ผู้เฒ่าหัวโล้นเท่านั้นที่แสดงออกด้วยความโกรธ เกือบทุกคนในห้องประชุมมีสายตาแบบเดียวกัน ที่นั่งที่โดดเด่นที่สุดคือชายชราแก้มบุ๋ม ดวงตาที่มืดมนของเขาเปล่งประกายด้วยแสงอันเข้มข้นราวกับว่าเขาอยู่ในความคิดที่ลึกซึ้ง ชายชราคนนี้เป็นผู้อาวุโสสูงสุดของตระกูลเปยอหมิง ผู้อาวุโสสูงสุดเปยอหมิงเล่ยอ ผู้อาวุโสสูงสุดเปยอหมิงเล่ยอเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับจักรพรรดิระดับ7ขั้นสูงสุดแม้ว่าเขาจะดูเหมือนชายชราที่ทรุดโทรมแต่พลังอันยิ่งใหญ่ของเขาไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อยแม้จะผ่านไปหลายปีก็ตาม ผู้อาวุโสสูงสุดเปยอหมิงเล่ยอเหลือบมองชายวัยกลางคนที่ดูเหมือนจะอายุ40ปลายๆราวกับว่าเขากำลังรอให้คนหลังพูด ชายวัยกลางคนรู้สึกถึงการจ้องมองที่คุ้นเคยของผู้อาวุโสสูงสุด ดังนั้นเขาจึงกระแอมในลำคอทันทีเพื่อเรียกความสนใจจากทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะ ชายวัยกลางคนผู้นี้เป็นปรมาจารย์คนปัจจุบันของตระกูลเปยอหมิง ผู้เฒ่าเปยอหมิงลี่เฉียงเขาอยู่ในขั้นเริ่มต้นของอาณาจักรจักรพรรดิอันดับที่7แล้ว หลังจากที่เห็นว่าเขาได้รวบรวมความสนใจของทุกคนมาไว้ที่ตัวเองแล้ว เปยอหมิงลี่เฉียงก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ผู้อาวุโสฉันรู้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันกำลังโกรธเคืองอย่างแท้จริง แต่เราต้องคิดว่าเราควรทำอย่างไรกับเรื่องนี้ เราไม่สามารถยอมให้ใครมาโยนชื่อเสียงของตระกูลเปยอหมิงของเราลงโคลนได้ ผู้เฒ่าเปยอหมิงลี่เฉียงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่น่าเกรงขาม ผู้เฒ่าพยักหน้าเห็นด้วยขณะที่พวกเขากำหมัดแน่นด้วยท่าทางขุ่นเคือง ครอบครัวเปยอหมิงของพวกเขาภักดีต่อราชวงศ์ซิลเวเรียมาโดยตลอดนับตั้งแต่ก่อตั้งมาหลายปี ดังนั้นพวกเขาจึงรู้สึกไม่พอใจอย่างมากเมื่อกลุ่มชนชั้นสูงของซิลเวอร์วิงเอ็มไพร์เลือกที่จะเชื่อข่าวลือที่แพร่สะพัด พวกเขารู้สึกว่าความพยายามของบรรพบุรุษของพวกเขาไร้ผลด้วยทัศนคติของทุกคนที่มีต่อพวกเขาในปัจจุบัน ความคิดเห็นของตระกูลขุนนางเหล่านั้นไม่สำคัญ แต่ถ้าราชวงศ์ซิลเวเรียเลือกที่จะเชื่อข่าวลือเหล่านี้ด้วยละก็ ผู้เฒ่าหัวโล้นที่มีเคราสีเทายาวไม่ต้องการพูดส่วนที่เหลือ ดังนั้นเขาจึงปล่อยให้ถอนหายใจแล้วส่ายหัว ผู้เฒ่าเปยอหมิงลี่เฉียงขมวดคิ้วและแตะนิ้วของเขาบนโต๊ะเป็นจังหวะในขณะที่เขาคิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับคำพูดของผู้เฒ่าหัวโล้น เขาเข้าใจถึงความสำคัญของจุดยืนของราชวงศ์ซิลเวเรียเกี่ยวกับข่าวลือที่แพร่สะพัดแต่เขาเชื่อในการมองการไกลของจักรพรรดิเอลิก คำพูดของท่านเป็นความจริงแต่อย่าดูถูกความฉลาดของฝ่าพระบาท พระองค์ไม่เพียงแต่ขึ้นครองบัลลังก์เพราะโชคเท่านั้น อันที่จริงเป็นเพราะความแข็งแกร่งและสติปัญญาอันล้นหลามของพระองค์ที่พระองค์จึงทรงขึ้นครองบัลลังก์ ผู้เฒ่าเป่ยอหมิงลี่เฉียงพูดด้วยน้ำเสียงแสดงความเคารพ ผู้อาวุโสสูงสุดเป่ยอหมิงเล่ยอที่เงียบตลอดการสนทนาพยักหน้าเห็นด้วยและพูดด้วยน้ำเสียงสงบแต่มีอายุ สิ่งที่ลี่เฉียงพูดนั้นถูกต้อง ในตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดที่ต้องทำคือการเรียนรู้ตัวตนของคนที่ต้องการล้อเลียนชื่อเสียงของครอบครัวเป่ยอหมิงของเรา ดวงตาของผู้อาวุโสทุกคนเป็นประกายเมื่อได้ยินคำพูดของผู้อาวุโสสูงสุด ปู แสงเจิดจ้าทะลุผ่านการป้องกันของสัตว์ร้ายระดับสูง ซึ่งตัดหัวของมันในระหว่างกระบวนการด้วย ตุด ศพไร้หัวล้มลงกับพื้นด้วยเสียงอันทื่อแต่ดังกึกก้อง ซากสัตว์ที่ไม่มีหัวนอนอยู่ในสระเลือดของมันเอง วาดภาพทุ่งหญ้าสีเขียวด้วยสีแดงเข้ม ต่อหน้าศพจิวเชิญโบกแขนเสื้ออย่างไม่แยแสด้วยท่าทางสงบและแยกตัว ราชาหมีดินน้ำแห่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ระดับ8กินได้แต่กินไม่ได้ แย่จัง จิวเซินพึมพำกับตัวเองขณะที่เขาเหลือบมองศพใหญ่ไร้หัวที่นอนอยู่บนสนามหญ้า ลู่สู้หลานมีสีหน้าชาไปแล้วเมื่อเห็นว่าจิวเซินสามารถกำจัดสัตว์ระดับสูงจำนวนมากออกไปได้อย่างง่ายดายเพียงใด สัตว์ร้ายที่อยู่ตรงหน้าพวกเขานั้นเป็นสัตว์ร้ายตัวที่6ที่ตายภายใต้เงื้อมมือของจิวเซิน และสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือพวกเขาทั้งหมดเสียชีวิตในกระบวนท่าเดียว ถ้าเป็นเธอเองเธอคงจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการต่อสู้กับสัตว์ร้ายเหล่านั้น แต่ต่อหน้าเจ้านายของเธอสัตว์ดุร้ายที่แข็งแกร่งเหล่านั้นก็เหมือนกับไก่ในฟาร์มที่อ่อนแอและทำอะไรไม่ถูก ดังนั้นเธอจึงไม่แปลกใจอีกต่อไปเมื่อเห็นราชาหมีดินน้ำแดนศักดิ์สิทธิ์ระดับ8ตายด้วยการเคลื่อนไหวของจิวเซินเพียงครั้งเดียว อาจารย์หากท่านไม่รับมันข้าจะเก็บมันไว้แทนได้ไหมแม้ว่าร่างกายของหมีดินที่ถูกแทงจะมีรสชาติแย่มาก แต่กระดูกและอวัยวะภายในของมันก็มีคุณค่าในการปรุงยาบางชนิด ฉันสามารถขายร่างของสัตว์ร้ายให้กับนักเล่นแร่แปรธาตุได้ ฮอนเพื่อคริสตัลแท้จำนวนมหาศาล ลู่สู้หลานสะกิดหลังจิวเซินขณะที่เธอพูดเบาๆ จิวเชินเหลือบมองที่แอลยูซูแลนและพยักหน้า ตกลง หลังจากได้รับการอนุมัติจากเจ้านายของเธอแล้ว ลู่สู้หลานก็รีบเก็บศพของสัตว์ร้ายตัวใหญ่นี้ไว้ในช่องเก็บของของเธอ แม้แต่หัวของสัตว์ร้ายก็ไม่รอดเพราะมันเข้าไปในพื้นที่เก็บของของเธอเช่นเดียวกัน ริมฝีปากของจิวเชิญโค้งขึ้นเล็กน้อยขณะที่เขาเฝ้าดูการกระทำที่กระตือรือร้นของลูกศิษย์ของเขา จากนั้นเขาก็หันไปมองทะเลสาบขนาดใหญ่ที่อยู่ห่างจากพวกเขาเพียงไม่กี่ร้อยเมตร ทะเลสาบภูเขาเขียว ไม่น่าดูเลย ดวงตาสีเงินคู่ของเขาเปรียบเสมือนแอ่งน้ำลึกสองแห่งที่มองผ่านระยะไกล บทที่ 57 ต้นกำเนิดน้ำพุ ช่างเป็นทะเลสาบที่สวยงามจริงๆ ลู่ซูหลานอุทานขณะที่เธอมองไปที่ทะเลสาบขนาดใหญ่ตรงหน้าพวกเขาด้วยดวงตาที่เป็นประกายของเธอ การแสดงออกของจิวเชินยังคงสงบอยู่บนพื้นผิวแต่จริงๆแล้วเขากำลังสำรวจสภาพแวดล้อมด้วยพลังทางจิตวิญญาณของเขา และเมื่อพลังวิญญาณของเขาไปถึงส่วนหนึ่งของทะเลสาบกรีนเมลเทน เขาก็รู้สึกว่ามีตัวตนที่แข็งแกร่งพยายามข่มขู่เขา สัตว์ดุร้ายขอบเขตเซียนระดับ9เหรอ น่าสนใจ จิวเชิญพึมพำด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง แม้ว่าเขาจะรู้สึกว่ารัศมีของสัตว์ร้ายที่ซุ่มซ่อนอยู่ใต้ทะเลสาบนั้นเป็นของเซียนอันดับ9แต่จิวเซินก็ยังคงสงบนิ่งหลังจากมีชีวิตอยู่มานานนับไม่ถ้วน มีเพียงไม่กี่สิ่งเท่านั้นที่สามารถกระตุ้นหัวใจของเขาได้ หัวใจของแอลยูซูแลนเย็นชาเมื่อเธอได้ยินเสียงพึมพำของเจ้านายของเธอ จากนั้นเธอก็เหลือบมองเจ้านายของเธอด้วยท่าทางกังวลเล็กน้อยและถามด้วยเสียงที่สั่นเทา อาจารย์ท่านเพิ่งบอกว่าสัตว์ดุร้ายแห่งอาณาจักรเซียนระดับ9กำลังซุ่มซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำของทะเลสาบเหรอ แม้ว่าแอลยูซูแลนจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ระดับ8แล้วแต่เธอก็ยังค่อนข้างหวาดกลัวเมื่อนึกถึงการเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายที่ดุร้ายระดับ9ของเซน มีช่องว่างที่สำคัญระหว่างอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์อันดับที่8และอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์อันดับที่9แม้ว่าจะมีเพียงความแตกต่างของอาณาจักรเดียว แต่มันก็เหมือนกับการแยกที่ไม่อาจเชื่อมโยงได้ซึ่งแบ่งทั้งสองออกจากกัน ในสายตาของจิวเชินมันเป็นเพียงมดที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยเท่านั้น เขาอาจจะถดถอยไปหลายอาณาจักรหลังจากการตายของเขา แต่ความภาคภูมิใจของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทพสวรรค์ซึ่งครั้งหนึ่งเคยยืนอยู่ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรเทพดึกดำบรรพ์นั้นฝังลึกอยู่ในกระดูกของเขา มันเป็นสัตว์ดุร้ายแห่งอาณาจักรเซนระดับ9จริงๆ ติดตามฉันอย่างใกล้ชิดและเพิ่มประสาทสัมผัสของคุณ แม้ว่ามันจะปฏิเสธที่จะแสดงตัวเอง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เปิดการโจมตีแบบแอบๆ จิ๋วเซินเตือนลูกศิษย์ของเขาอย่างอ่อนโยนก่อนที่เขาจะทะยานไปบนท้องฟ้า ลู่สู้หลานเดินตามหลังเจ้านายของเธอด้วยสีหน้าระมัดระวังขณะที่เธอรักษาการป้องกันไว้สูงสุด เธอไม่อยากกลายเป็นอาหารของสัตว์ร้าย แม้ว่าจิวเชินจะไม่วางสัตว์ร้ายในน้ำไว้ในสายตาของเขา แต่เขายังคงใช้พลังทางจิตวิญญาณของเขาเพื่อตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยที่สุดในทะเลสาบด้านล่าง ทันทีที่สัตว์ดุร้ายเคลื่อนไหวจิวเชินก็จะสัมผัสได้ทันที มันค่อนข้างจะระมัดระวังมันคงรู้สึกถึงความแตกต่างในความแข็งแกร่งของเรา ช่างเป็นสัตว์ที่อ่อนไหวจริงๆ จิวเซินคิดกับตัวเองขณะที่เขาพาหลู่สู้หลานไปยังใจกลางทะเลสาบกรีนเมลเทน ส่วนผสมสุดท้ายสำหรับกระบวนการผลิตของ Frozen Origin คือ Origin Spring Water ในโลกของนูอามันเป็นของเหลวอันมีค่าซึ่งสามารถพบได้ในใจกลางทะเลสาบกรีนเมลเทนเท่านั้น น้ำแร่ต้นกำเนิดยังได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็นวัสดุหายากโดย Alchemy Hall นอกเหนือจากรสชาติที่อร่อยแล้ว Origin Spring Water ยังสามารถช่วยเพิ่มการไหลเวียนของพลังงานทางจิตวิญญาณและแก่นแท้ที่แท้จริงได้อีกด้วย ด้วยผลที่ยอดเยี่ยมมันเป็นส่วนผสมที่ดีในการเพิ่มระดับของเม็ดยา ขณะที่จิวเชินและแอลยูซูแลนผ่านถิ่นที่อยู่ของสัตว์อสูรทางน้ำระดับ9ขอบเขตเซนที่ซ่อนอยู่ดวงตาสีแอร์ดงคู่ใหญ่ก็ปรากฏตัวขึ้นใต้พื้นผิวทะเลสาบ ม่านตาสีแอร์ดงคู่หนึ่งหันมองไปในทิศทางของจิวเชินก่อนที่มันจะหายตัวไป ฉันไม่รู้สึกถึงความแข็งแกร่งของมนุษย์เลย เขาเป็นใคร เสียงสัตว์ร้ายดังก้องอย่างเงียบๆภายในส่วนที่ลึกที่สุดของทะเลสาบ น้ำเสียงของมันฟังดูโหดร้ายและเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งอย่างล้นหลาม แต่ก็มีสัญญาณของความระมัดระวังเช่นกัน จิวเชินซึ่งอยู่ไกลจากที่ที่สัตว์ร้ายซุ่มซ่อนอยู่ไม่ได้ยินอะไรเลย แต่แม้ว่าเขาจะได้ยินมันพูดเขาก็ยังคงไม่แปลกใจเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเมื่อสัตว์ดุร้ายบุกทะลวงผ่านอาณาจักรเซียนระดับ9พวกมันจะสามารถพูดภาษาของมนุษย์ได้ และเมื่อสัตว์ดุร้ายมาถึงอาณาจักรเทพอันดับที่10มันก็จะสามารถอยู่ในร่างของมนุษย์ได้ ขณะที่คู่อาจารย์และลูกศิษย์เคลื่อนตัวผ่านท้องฟ้า พวกเขาเห็นว่าบางส่วนของทะเลสาบภูเขาเขียวมีสีที่แตกต่างออกไป น้ำในทะเลสาบภูเขาเขียวเป็นสีฟ้าและมีสีเขียวเล็กน้อย แต่น้ำที่คู่อาจารย์และลูกศิษย์เห็นนั้นมีสีทองหม่นหมอง เมื่อถอนหายใจทั้งคู่ก็รู้ทันทีว่าพวกเขามาถึงใจกลางทะเลสาบกรีนเมาน์เทนแล้ว สาเหตุของความเปล่งประกายสีทองนั้นเป็นเพราะน้ำจากแหล่งต้นกำเนิดที่รวมตัวเข้ากับน้ำในทะเลสาบ น้ำแร่ต้นกำเนิดถูกสร้างขึ้นเนื่องจากมีปริมาณสาระสำคัญที่แท้จริงที่หนาแน่นมากในใจกลางทะเลสาบกรีนเมาน์เทน โมเลกุลของน้ำในทะเลสาบบางส่วนกลายพันธุ์ทำให้เกิดการก่อตัวของน้ำต้นกำเนิด จิวเชิงหยิบขวดที่ดูธรรมดาออกมาจากต่างหูดาบมิติของเขา ขวดนี้อาจดูธรรมดาแต่มันก็ยังห่างไกลจากความธรรมดา จริงๆแล้วมันคือขวดที่มีช่องว่างภายใน สามารถบรรจุของเหลวได้ทั้งหมดหลายสิบแกลลอน จิวเชิงโยนขวดไปที่ใจกลางทะเลสาบกรีนเมาน์เทน ลู่ซูหลานเหลือบมองมันแล้วรู้สึกว่ามันไม่ธรรมดาอย่างที่คิด ไม่นานหลังจากนั้นการคาดเดาของเธอก็ได้รับการพิสูจน์ว่าถูกต้อง เธอเห็นขวดที่ดูเรียบๆกำลังดูดของเหลวสีทองรอบๆมันราวกับว่ามันเป็นหลุมดำเล็กๆ ในเวลาไม่ถึงนาทีขวดก็ลอยไปทางจิวเชินซึ่งคว้ามันมาทันทีด้วยท่าทางไม่แยแส จากนั้นเขาก็เก็บมันไว้ในต่างหูที่เก็บของเขาและหันไปมองลูกศิษย์ของเขาด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม กลับไปที่ร้านไวน์กันเถอะ จิวเชินกล่าวก่อนจะมองไปยังทิศทางโดยประมาณของร้านไวน์ของเขา เขาต้องยอมรับมันเขาค่อนข้างคิดถึงชีวิตว่างๆที่อยู่ในร้าน บทที่ 58 สู้ถง ติง ภารกิจเสริม ค้นหาส่วนผสมต้นกำเนิดแช่แข็งเสร็จสมบูรณ์ กำลังโหลดรางวัล ได้รับผลไม้แห่งการเพาะปลูก X2 รับแพ็กเกจของขวัญเครื่องมือทำครัว ฉันจะตรวจสอบรางวัลในภายหลังตอนนี้ฉันมีส่วนผสมทั้งหมดที่จำเป็นในการต้ม Frozen Origin แล้ว ฉันจะพักผ่อนตลอดทั้งวันและเริ่มกระบวนการผลิตเบียร์ในวันพรุ่งนี้ จิวเซินคิดกับตัวเองขณะที่เขาพุ่งผ่านท้องฟ้า หลังจากย้ายถิ่นฐานมาในโลกของนูอาแล้วจิวเชินก็รู้สึกไร้กังวลและไร้ภาระเขาไม่ได้เกียจคร้านในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของ Primordial God Realm ดังนั้นเขาจึงเพลิดเพลินกับเวลาของเขาที่นี่ เขาไม่รีบร้อนที่จะกลับไปยังอาณาจักรเทพต้นกำเนิด อย่างไรก็ตามเขามีเวลาทั้งหมดที่จะแก้แค้นนอกจากนี้เขาอ่อนแอเกินไปในขณะนี้ที่จะต่อสู้กับจักรพรรดิสวรรค์เหลาโกซึ่งเป็นหนึ่งในสามจักรพรรดิสวรรค์ที่ปกครองลิขสิทธิ์ทั้งหมด ลู่ซูหลานเดินตามหลังเจ้านายของเธอด้วยท่าทางคาดหวังเล็กน้อย เธออยากรู้ว่าเจ้านายของเธอได้ก่อตั้งร้านแบบไหนในเมืองหลวงของซิลเวอร์วิงเอ็มไพร์ อาจารย์บอกว่าเขาเป็นเจ้าของร้านไวน์ในเมืองเบลทราน เมื่อพิจารณาถึงความแข็งแกร่งของอาจารย์ของฉัน เขาควรจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในเมืองเบลทราน ลู่ซูหลานพึมพำกับตัวเองขณะที่เธอจินตนาการว่าเจ้านายของเธอมีร้านประเภทไหนในเมืองหลวง ที่ส่วนล่างสุดของทะเลสาบกรีนเมาน์เทนอ มีรูม่านตาสีแอดงคู่ใหญ่โผล่ออกมาสร้างความหวาดกลัวให้กับสัตว์น้ำขนาดเล็กที่ว่ายน้ำลงมาด้านล่าง ในที่สุดพวกเขาก็จากไป มันพึมพำด้วยเสียงอันดุร้ายและป่าเถื่อน ร้านไวน์อมตะ ด้วยข่าวลือล่าสุดเกี่ยวกับร้านไวน์ที่ขายไวน์ในราคาที่ไร้สาระ ชื่อเสียงของร้านของจิวเชินก็มาถึงจุดสูงสุดภายในเมืองเบลตอราน ผู้ปลูกฝังสองสามคนที่มีความแข็งแกร่งได้ไปเยี่ยมชมร้านขายไวน์เพื่อลิ้มรสไวน์มหัศจรรย์ที่สามารถเสริมสร้างพลังทางจิตวิญญาณและแก่นแท้ที่แท้จริงได้ แม้ว่าราคาไวน์จะสูงแต่หลายๆคนก็ยังเลือกที่จะซื้อไวน์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากได้ยินหลายๆเรื่องเกี่ยวกับความเป็นของแท้ แน่นอนว่าผู้เชี่ยวชาญบางคนก็พยายามสร้างปัญหาภายในร้านด้วย ชายที่ดูหยิ่งในช่วงวัยรุ่นตอนปลายเดินไปที่ร้านไวน์ของจิวเชินโดยเอามือไพล่หลังเขาแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าหรูหราโดยมีตราสัญลักษณ์ของตระกูลเอ็กอยู่ที่ด้านหลัง ด้านหลังชายหนุ่มที่ดูเย่อหยิ่งมีสี่คนแต่งตัวเหมือนยาม พวกเขาทั้งสี่เปล่งรัศมีที่น่าหวาดกลัวซึ่งทำให้ผู้คนรอบตัวพวกเขาต้องก้าวถอยหลังไป2-3ก้าวโดยไม่รู้ตัว เด็กคนนั้นคือใครเขากล้าดียังไงมาเดินผยองไปรอบๆดินแดนของไวมาสเตอร์จิ๋วแบบนั้น ชู คุณไม่รู้เหรอว่าเขาเป็นใครเขาคือสู้ถงลูกชายของผู้อาวุโสสูงสุดของตระกูลสู้ แล้วคุณรู้ไหมว่าไวมาสเตอร์จิวคือใครมีข่าวลือว่าไวมาสเตอร์จิวเป็นผู้เชี่ยวชาญสันโดษซึ่งมีความแข็งแกร่งอย่างน้อยก็ทัดเทียมกับจักรพรรดิ อะไรนะ แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่แค่นั้นเขายัง สู้ตรงที่ยังคงเพลิดเพลินกับความสนใจของฝูงชนได้ยินพวกเขาคุยกันอย่างกระตือรือร้นเกี่ยวกับเจ้าของร้านไวน์ผู้ลึกลับ มันทำให้เขาขมวดคิ้วด้วยความรำคาญเนื่องจากเขาไม่ต้องการให้คนอื่นขโมยจุดเด่นจากเขา เขาไม่เชื่อข่าวลือไร้สาระของปรมาจารย์ไวน์ผู้ลึกลับคนนี้เลย ในความเป็นจริงเอ็กทองเชื่อว่าเขาเป็นเพียงนักต้มตุ๋นที่พยายามทำตัวลึกลับเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับร้านของเขา เจ้าปีศาจนั่น หากฉันเคยเห็นเขาฉันจะแสดงให้เขาเห็นว่าความแข็งแกร่งและพลังที่แท้จริงคืออะไร เอ็กทองพึมพำด้วยท่าทางโกรธเคืองขณะที่เขากำหมัดแน่นซึ่งทำให้เกิดเสียงกระดูกแตก จากนั้นเขาก็เข้าไปในร้านไวน์ของจิวเชิญด้วยสีหน้ามืดมนตามหลังเขาไปก็มียามสี่คนของเขาที่ไม่แม้แต่จะเหลียวมองคนรอบข้างด้วยซ้ำ เมื่อเอ็กทองและยามของเขาก้าวเข้าไปในร้านพวกเขาก็รู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย พวกเขาตระหนักว่าพื้นที่ภายในร้านใหญ่กว่ารูปลักษณ์ภายนอกมาก นี่ การจัดการอวกาศเหรอ สู้ตรงอุทานด้วยความตกใจ ในฐานะลูกชายของผู้อาวุโสสูงสุดของตระกูล XX ทองได้เรียนรู้มากมายเกี่ยวกับหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งรวมถึงความสามารถที่ลึกซึ้งและลึกลับขององค์การจัดการอวกาศ ด้วยคำสอนของพ่อของเขาสู้ตรงได้เรียนรู้ว่ามีเพียงบุคคลที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่สามารถจัดการกับพื้นที่ได้ เท่าที่ฉันจำได้มีเพียงผู้ที่อยู่ในอาณาจักรพระเจ้าอันดับที่10เท่านั้นที่สามารถควบคุมพลังแห่งอวกาศได้ แต่ความเป็นไปได้ที่เจ้าของร้านจะอยู่ในระดับนั้นค่อนข้างต่ำ ความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวก็คือเขามีสมบัติอวกาศระดับสูงที่สามารถควบคุมพื้นที่ได้ สู้ถงคิดกับตัวเองดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความโลภเมื่อความคิดของเขามาถึงจุดนั้น แต่จากนั้นเขาก็รีบปกปิดมัน แม้ว่าจะมีความเป็นไปได้สูงที่สมบัติอวกาศนี้จะมีอยู่ก็ตาม มันยังเป็นเพียงความเป็นไปได้ในตอนนี้ฉันควรทำตัวเหมือนลูกค้าทั่วไปและค่อยๆรวบรวมเบาะแส ดวงตาของเซวียอถงเปล่งประกายอย่างเจ้าเล่ห์ขณะที่เขายิ้ม สวัสดีแขกรับสั่งอะไรไหม เสียงที่สวยงามและน่าพึงพอใจเข้ามาในหูของเอ็กทองเขาขมวดคิ้วและมองไปยังแหล่งที่มาของเสียงเพียงเพื่อดูเทพธิดาที่สวยที่สุดที่เขาเคยเห็นมาตลอดชีวิต เธอเป็นสาวงามที่มีผมสีแดงเพลิงยาวถึงเอว และรูปร่างผอมเพรียวที่ทำให้แม้แต่ผู้ชายที่เย็นชาที่สุดก็ตกหลุมรักได้ สำหรับใบหน้าของเธอมันเป็นสิ่งที่ดีเลิศของความสมบูรณ์แบบ เมื่อดวงตาของเขาเบิกกว้างเอ็กทองก็ถูกมัดลิ้นและไม่สามารถพูดได้ เฮสเทียยิ้มและรอให้สู้ถงหายจากอาการตกใจ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉากนี้เกิดขึ้น ดังนั้นเฮสเทียจึงอดทนรอให้อีกฝ่ายรวบรวมสติ จริงๆ แล้วไม่ใช่แค่เซวอตงเท่านั้นที่ประหลาดใจกับความงามนอกโลกของเฮสเทีย ยามทั้งสี่ที่อยู่ข้างหลังเขาก็มองดูเธอด้วยใบหน้าที่ตกตะลึงเช่นกัน อาเอิมขอโทษที่หยาบคายนะสาวน้อยช่วยบอกชื่อหน่อยได้ไหม สู้ถงพูดติดอ่างขณะที่เขาถามด้วยท่าทางกระตือรือร้น เฮสเทียยิ้มและตอบด้วยเสียงนางฟ้า ฉันชื่อเฮสเทียยินดีต้อนรับแขกที่รักคุณต้องการสั่งอะไร ตอนที่ 59 ตัวตลกเอ็กทอง สู้ถงเคลียร์ความคิดของเขาและสวมรูปลักษณ์ที่สูงส่งและเท่ที่สุดที่เขาจะแสดงออกมาได้ จากนั้นเขาก็เหลือบมองรอยยิ้มของเฮสเทียและคิดว่าเธอประทับใจในเสน่ห์ของเขา เขายิ้มให้กับความคิดของเขาและพูดด้วยท่าทางมั่นใจ ถ้าหญิงสาวเฮสเทียจะดื่มกับฉัน ฉันจะซื้อทุกอย่างที่ขายในร้านนี้ รอยยิ้มบนใบหน้าที่ไม่มีใครเทียบได้ของเฮสเทียเริ่มแข็งทื่อ และดูราวกับว่าเธอกลั้นหัวเราะขณะที่เธอปิดปากด้วยมืออันโอชะของเธอ ลูกค้าที่ได้ยินคำพูดที่มั่นใจของเสวี่ยตงก็หัวเราะเสียงดังและมองเขาราวกับว่าพวกเขากำลังมองตัวตลกอยู่ พ่อหนุ่มก่อนที่คุณจะพูดคำเหล่านั้นคุณอาจจะต้องดูราคาก่อน บอสกาที่กำลังดื่มไวน์กับพวกพี่ชายพูดก่อนจะหัวเราะคิกคัก เอ็กทองขมวดคิ้วเมื่อจ้องมองเยาะเย้ยที่มุ่งเป้าไปที่เขา นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกอับอายเช่นนี้ โดยเฉพาะต่อหน้าผู้หญิงที่สวยที่สุดที่เขาเคยเห็นในชีวิต ฉันพูดอะไรผิดไป เซี่ยตงคิดกับตัวเองขณะที่เขาดูกระดานดำที่ทุกคนกำลังชี้ไป เมื่อวิสัยทัศน์ของเขาเลื่อนไปที่รายการราคา ดวงตาของเขาก็เบิกกว้างเห็นได้ชัดว่าเขาตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น อะไรวะ เขาพูดความคิดภายในออกมาดังๆ โดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งทำให้ทุกคนในร้านหัวเราะดังขึ้นอีก ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเด็กนี่มาที่นี่เพียงเพื่อหลอกตัวเองเหรอ ใครล่ะจะไม่รู้ราคาไวน์ของไวน์มาสเตอร์จิวฮีคอ ลิวซิ่วเฟงพูดไม่ชัดแต่ทุกคนก็รู้สึกได้ถึงความรังเกียจของเขาที่มีต่อเอ็กทอง สู้ตรงจ้องมองไปที่หลิวซิ่วเฟิงแต่เขาไม่กล้าโต้แย้งเขาสัมผัสได้ว่าฝ่ายหลังอยู่ในช่วงกลางของอาณาจักรอัศวินครูเสดอันดับที่ 4 แล้วนอกจากนี้บอสกาซึ่งนั่งอยู่ข้างๆหลิวซิ่วเฟิงก็อยู่ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรวิญญาณระดับ 5 แล้วไม่ต้องพูดถึงทหารรับจ้างคนอื่นๆทั้งหมดที่อยู่รอบๆด้วยความแข็งแกร่งของครูเสดระดับ 3 ในระยะเริ่มแรกของเขาเองเขาจะกลายเป็นเพียงกระสอบทรายของพวกเขาเท่านั้น สามัญชนกล้าดียังไงมาพูดแบบนั้นกับนายน้อย เจ้าไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร การ์ดคนหนึ่งของเอ็กทองก้าวไปข้างหน้าและจ้องมองที่ลิวซิ่วเฟงโดยไม่กลัวเขาไม่กลัวลิวซิ่วเฟงเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีตระกูลเอ็กคอยสนับสนุนพวกเขา บอสกาและคนอื่นๆมองไปที่ยามก่อนที่พวกเขาจะมองสู้ตรงด้วยความดูถูกอย่างเห็นได้ชัด พวกเขารู้ว่านายน้อยคนนี้เป็นคนที่รังแกผู้อ่อนแอ แต่ขี้อายต่อหน้าผู้มีอำนาจ ลิวซิ่วเฟงยิ้มเยาะเย้ยและส่ายหัวโดยไม่สนใจเอ็กทองและองครักษ์ของเขาอีกต่อไป ในความเป็นจริงบอสกาและคนอื่นๆได้เห็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของตระกูลเอ็กบนเสื้อผ้าของเอ็กทองแล้วเพียงแต่ว่าพวกเขาอยู่ภายใต้ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์แล้ว นอกจากนี้พวกเขารู้ดีว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาตราบใดที่พวกเขาอยู่ในร้านไวน์ของปรมาจารย์ไวจิว ยามที่ถูกทุกคนเพิกเฉยก็โกรธจัด เขาจงใจปล่อยกระแสสาระสำคัญที่แท้จริงของเขาเพื่อทำให้อีกฝ่ายหวาดกลัว ทุกคนที่อยู่ข้างในรู้สึกถึงออร่าอัศวินผู้ทำสงครามอันดับ 4 สูงสุดของเขา แต่พวกเขายังคงนั่งอยู่ในที่ของตนและเพียงจ้องมองเขาราวกับว่าพวกเขากำลังรอให้การแสดงเกิดขึ้น เอ็กทองเหลือบมองผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาอย่างเห็นด้วย ฉันชอบผู้ชายคนนี้ฉันจะให้รางวัลเขาทีหลัง เขาคิด ในขณะที่ยามกำลังจะโจมตีหลิวซิ่วเฟิง ทันใดนั้นอดีตก็รู้สึกถึงรัศมีที่หายใจไม่ออกที่ลงมาบนเขา อาใครๆคือคุณยามรู้สึกว่าเข่าของเขาเริ่มอ่อนแรง และเขาอดไม่ได้ที่จะคุกเข่าลงบนพื้นไม้พร้อมกับหอบอย่างหนัก สู้ถงและองครักษ์อีก3คนของเขาตกตะลึงอย่างไร้สติในที่เกิดเหตุ และก่อนที่พวกเขาจะรวบรวมความคิดได้ พวกเขาก็เห็นว่าผู้คุมคุกเข่าถูกกวาดต้อนออกไปนอกร้านด้วยพลังที่มองไม่เห็น เขาไม่มีแรงแม้แต่จะต้านทานมัน ในขณะนี้เอ็กทองรู้สึกหวาดกลัวแล้วคนที่สามารถทิ้งผู้เชี่ยวชาญในระดับสูงสุดของไนท์ครูเซเดอร์อันดับ 4 นั้นไม่ธรรมดา มีผู้เชี่ยวชาญในร้านนี้หรือไม่ หรือว่าจะเป็นปรมาจารย์วัยคนนั้นเอง สู้ถงรู้สึกกังวลในขณะที่เขามองไปรอบๆร้านเพื่อค้นหาผู้เชี่ยวชาญ แต่สิ่งที่เขาเห็นคือสีหน้าชาของทุกคนราวกับว่าพวกเขาคุ้นเคยกับฉากประเภทนี้แล้ว ไม่อนุญาตให้ใช้ความรุนแรงภายในร้าน ผู้ที่ฝ่าฝืนกฎจะถูกไล่ออกโดยไม่มีข้อยกเว้น เสียงที่เย็นชาและไม่แยแสของผู้หญิงดังก้องอยู่ในร้านขายไวน์ราวกับกฤษฎีกาอันศักดิ์สิทธิ์ เอ็กทองเหลือบมองไปยังทิศทางที่เสียงนั้นมาจาก ที่นั่นเขาเห็นสาวผมบลอนด์ที่มีรูปร่างระเบิดได้ เขาตกตะลึงเมื่อเห็นรูปร่างหุ่นดีของเทียแต่เขาไม่กล้าเล่นตามากเกินไปหลังจากเห็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น นี่ ฉันเข้าไปในสถานที่แบบไหน สู้ตงพึมพำกับตัวเองด้วยสีหน้าเคร่งเครียดบนใบหน้าที่ดูเย่อหยิ่งของเขา แขกที่รักคุณจะยังสั่งอยู่หรือเปล่า เฮสเทียพูดด้วยรอยยิ้มไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม อารมณ์ของเอ็กทองดีขึ้นมากหลังจากได้เห็นรอยยิ้มของเธอ จากนั้นเขาก็ฝืนยิ้มและมองดูรายการราคาที่เขียนบนกระดานดำด้วยหัวใจที่ตกเลือด ฮ่าฮ่าแน่นอน แน่นอน ขอเอเบอร์บลอง4 ขวดให้เราด้วย สู้ถงกล่าวด้วยรอยยิ้มที่เกือบจะร้องไห้ มันเป็นภาพที่น่าเกลียดมาก เฮสเทียยิ้มอย่างสดใสเมื่อเธอรับคำสั่ง จากนั้นเธอก็หันหลังกลับอย่างสง่างามแล้วเดินไปที่ห้องเก็บไวน์พร้อมยิ้มให้ลูกค้าตลอดทาง ทียอที่ยืนอยู่ใกล้ทางเข้าส่ายหัวเมื่อเห็นสิ่งที่เห็น